สวัสดีทุกท่านค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่Tantan channel ค่ะ มื้อนี้ใครยังคิดเมนูไม่ออกบ้างคะ มื้อนี้ป้ามีเมนูปลามาฝากค่ะ มื้อนี้ป้าจะทำเมนูซุปปลาเก๋าค่ะ Hari ini saya ada resipi masak sup ikan kerapu ya. Kita mari tengok bahan-bahan ada apa, cara saya masak sama-sama ya. ส่วนของวัตถุดิบค่ะ มีปลาเก๋า 2 ตัวค่ะ ส่วนของปลาเก๋าป้าเอาเกล็ดออกเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้ามองก็จะไม่ค่อยเห็นเค้าโครงเดิมของปลาเก๋าค่ะ เพราะว่าป้าเอาเกล็ดออกหมดแล้วนะคะ ถ้าสังเกตดีๆ ที่หางของปลาเก๋าค่ะ ลายจุดดำๆค่ะ Ada ikan kerapu มีเต้าหู้ 4 ชิ้นค่ะ Ada tahu 4 ketul มีเห็ดเข็มขาวยักษ์ค่ะ Ada mushroom มีขิงค่ะ Ada halia หั่นเป็นแว่นๆค่ะ ไม่ต้องบางมากค่ะ มีต้นหอมค่ะ Ada daun bawang ส่วนของขิงกับเห็ดนะคะ ถ้าใครจะลดปริมาณกว่าที่ป้าใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ส่วนของอัตราส่วนถ้าใครจดไม่ทันมีแปะไว้ใต้คลิปค่ะ สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ ส่วนของเครื่องปรุงมีแค่ 2 อย่างเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกับขั้นตอนในการทำเลยค่ะ มาค่ะ เรามาทำพร้อมๆกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ ถ้าไม่ต้องการให้ส่วนของปลาติดกระทะค่ะ เราใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ รับรองว่าปลาไม่ติดกระทะแน่นอนค่ะ ปลาไม่เละค่ะ เรารอให้น้ำมันร้อนสักพักค่ะ เดี๋ยวเราค่อยนำปลาลงทอดค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนค่ะ เราใส่ปลาลงไปค่ะ เห็นไหมคะว่าปลาไม่ติดกระทะค่ะ แล้วก็เนื้อก็จะไม่เละด้วยค่ะ ถ้าใครต้องการให้ปลาเหลืองกรอบแค่ไหนก็ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวป้าขออนุญาตทอดปลาให้เสร็จก่อนค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ระหว่างนี้ค่ะ เราต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ พอปลาเริ่มสุกเหลืองกรอบตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราใส่ขิงลงไปค่ะ แล้วก็ผัดค่ะ ให้ขิงมีกลิ่นหอมค่ะ กลับด้านขิงค่ะ จากนั้นพอขิงเริ่มมีกลิ่นหอมค่ะ เราจะเทน้ำมันทิ้งค่ะ ทุกท่านจะเทน้ำมันทิ้งหรือว่าจะเก็บใส่กระปุกนำมาทำอาหารครั้งต่อไปก็ได้ค่ะ Kita buang minyak. ป้าเทน้ำมันทิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ Kita taruh air panas. เราต้องใส่น้ำร้อนเท่านั้นนะคะ น้ำซุปของเราถึงจะมีสีออกจากขาวข้น Kita kena taruh air panas saja tau, baru kuah sup kita jadi color putih. Kalau kita taruh air biasa, kuah sup tak jadi color putih ya. จากนั้นเราใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ Taruh tahu. ใส่เห็ดลงไปค่ะ Taruh mushroom. เราใช้ไฟแรงเลยค่ะ จากนั้นเราปิดฝาค่ะ เราจะตุ๋นประมาณ 12-15 นาทีค่ะ Kita tutup. Kita rebus dalam 12 sampai 15 minit ya. เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ครบ 15 นาทีแล้วค่ะ Sudah cukup 15 minit. เห็นไหมคะ ถ้าเราใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ ส่วนของน้ำซุปก็จะเป็นสีขาวขุ่นค่ะ ถ้าเราใส่น้ำธรรมดา น้ำซุปก็จะไม่เป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ Jangan lupa kita kena taruh air panas tau. Kalau kita taruh air biasa, kuah sup tak jadi color putih macam ni eh. จากนั้นค่ะ เรามาปรุงรสค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ Taruh garam. รสชาติสามารถปรับตามชอบได้ค่ะ ใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะ Taruh serbuk lada. เราคนๆเล็กน้อยค่ะ เมนูซุปปลาเก๋าง่ายๆค่ะ แต่ว่ารสชาติอร่อยมากค่ะ ป้าแนะนำให้ทานร้อนๆค่ะ ถึงจะอร่อยค่ะ ถ้าเย็นจะไม่ค่อยอร่อยค่ะ เรามาชิมรสชาติกันค่ะ รสชาติอร่อยแล้วค่ะ จากนั้นเราโรยต้นหอมลงไปค่ะ ต้นหอมยิ่งเยอะใส่เยอะยิ่งหอมค่ะ ยิ่งอร่อยแล้วก็มีกลิ่นหอมมากค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ ปิดแก๊สค่ะ เราจัดเสิร์ฟค่ะ Sudah siap, kita tutup gas. เรียบร้อยค่ะ ซุปปลาเก๋า ป้าแนะนำให้ทานร้อนๆค่ะ ถึงจะอร่อยค่ะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูซุปปลาเก๋า ลองทำตามสูตรของป้าได้ค่ะ ป้ารับรองว่าอร่อยค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Tantan channel ด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำกับข้าวค่ะ พบกับเราได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ